พี่น้องที่รักครับ เวลาที่เรานมัสการพระเจ้า เราจะมีการปฏิญาณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักข้อเชื่อนะครับ หรือว่าคำอธิษฐานของพระเยซูคริสต์หรือบางครั้งเราก็ร้องเพลง พี่น้องให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้น มากน้อยขนาดไหน หรือเป็นเพียงแค่ถ้อยคำที่เราพูดตามๆกัน วันนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้อยคำของพี่น้องเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และเป็นสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นทุกครั้งที่เราพูดอะไรออกมา เราต้องรู้ว่าเราพูดสิ่งนั้นด้วยใจจริงของเรา หรือแค่พูดออกไปเฉยๆ วันนี้เราจะมาศึกษาด้วยกันครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมวิทยาวุฒิไกรเกรียงครับ วันนี้จะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ สามสิบ ตั้งแต่ข้อ หนึ่งถึงสิบหก ด้วยกัน คำสัญญาที่เรามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญ
กันดารวิถีบทที่สามสิบ ข้อหนึ่ง ถึงสิบหก
โมเสสพูดกับบรรดาหัวหน้าเผ่าของคนอิสราเอลว่า นี่เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชา เมื่อชายคนไหนบนไว้กับพระยาเวห์หรือสาบานผูกมัดตัวเองด้วยคำสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็อย่าให้เขาเสียวาจา เขาจะต้องทำตามคำทุกคำที่ออกจากปากของเขา หรือเมื่อหญิงคนไหนบนไว้กับพระยาเวห์และผูกมัดตัวเองไว้ด้วยคำสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ในขณะที่เธอยังสาวและอยู่ในบ้านของบิดา และบิดาของเธอได้ยินคำที่เธอบนไว้ และได้ยินคำสัญญาที่ผูกมัดตัวเธอ โดยที่เขาไม่ได้พูดอะไรกับเธอ ก็ให้คำที่บนไว้นั้นคงอยู่ รวมทั้งคำสัญญาที่ผูกมัดเธอไว้นั้นก็ให้คงอยู่ด้วย แต่ถ้าบิดาของเธอคัดค้านในวันที่เขาได้ยิน คำที่เธอบนไว้ทั้งหมด รวมทั้งคำสัญญาที่ผูกมัดเธอก็จะเป็นโมฆะ และพระยาเวห์จะทรงให้อภัยเธอ เพราะบิดาของเธอคัดค้านเธอไว้ และถ้าเธอแต่งงานโดยมีสิ่งที่เธอบนไว้ หรือมีคำพูดที่ไม่ทันคิดผูกมัดเธอไว้ แล้วสามีก็มาได้ยิน และสามีไม่ได้พูดอะไรกับเธอในวันที่ได้ยินนั้น สิ่งที่เธอบนไว้นั้นก็คงอยู่ รวมทั้งคำสัญญาที่ผูกมัดตัวเธอก็คงอยู่ด้วย แต่ถ้าสามีคัดค้านในวันนั้นที่เขาได้ยิน ก็จะทำให้คำที่เธอบนไว้นั้นเป็นโมฆะ รวมทั้งคำพูดที่ไม่ทันคิดของเธอ ซึ่งผูกมัดเธอนั้นก็เป็นโมฆะด้วย และพระยาเวห์จะทรงให้อภัยเธอ แต่คำที่แม่ม่ายหรือหญิงที่หย่าร้างบนไว้ รวมทั้งคำใดๆที่นางพูดผูกมัดตัวเองย่อมคงอยู่กับนาง และถ้านางบนไว้ในบ้านสามีของนาง รวมทั้งสาบานด้วยคำสัญญาที่ผูกมัดตัวเองไว้ และสามีของนางได้ยิน แต่ไม่พูดอะไรกับนาง และไม่คัดค้านนาง คำบนบานทั้งหมดของนางย่อมคงอยู่ และคำสัญญาทุกอย่างที่นางผูกมัดตัวเองย่อมคงอยู่ แต่ถ้าสามีของนางได้ทำให้เป็นโมฆะในวันที่เขาได้ยิน สิ่งใดๆที่ออกจากปากของนางเกี่ยวกับคำบนบาน หรือเกี่ยวกับคำที่ผูกมัดตัวเองย่อมไม่คงอยู่ สามีของนางได้ทำให้เป็นโมฆะแล้ว และพระยาเวห์จะทรงให้อภัยนาง คำบนบานใดๆหรือคำสาบานใดๆที่เป็นการปฏิเสธความต้องการของนางนั้น สามีของนางจะให้คงอยู่หรือเป็นโมฆะก็ได้ แต่ถ้าสามีของนางไม่กล่าวอะไรกับนางวันแล้ววันเล่า เขาก็ทำให้คำบนบานและคำสัญญาทั้งหมดของนางที่จะตกกับนางนั้นคงอยู่ เขาทำให้คงอยู่ เพราะเขาไม่พูดอะไรกับนางในวันที่เขาได้ยิน แต่ถ้าเขาจะทำให้เป็นโมฆะอย่างแน่นอนหลังจากวันที่เขาได้ยิน เขาจะต้องรับความผิดแทนนาง ข้อความเหล่านี้เป็นบรรดาข้อกำหนดซึ่งพระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้ เป็นเรื่องระหว่างผู้ชายกับภรรยาของเขา และระหว่างบิดากับบุตรหญิง ขณะเมื่อเธอยังสาวและยังอยู่ในบ้านบิดาของเธอ
ในพระคำของพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้ศึกษาในวันนี้กำลังพูดถึงคำสาบานหรือว่าคำที่เราบนต่อองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงพูดก็มีความสำคัญทั้งนั้นนะครับถ้าเราอ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงสิบหกเราจะมีความรู้สึกว่าอ๋อมันมีข้อยกเว้นนะที่อันนั้นจะเป็นโมฆะได้นะครับแต่โดยภาพรวมของพระคำตอนนี้นะครับกำลังบอกกับเราว่าเอ้ยเรื่องคำพูดที่เราให้กับพระเจ้าเนี่ยมันสำคัญนะ พระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราบอกว่าโมเสสพูดกับบรรดาหัวหน้าเผ่าของคนอิสราเอลว่านี่เป็นสิ่งที่พระยาเวห์ทรงบัญชาเมื่อชายคนไหนบนไว้กับพระยาเวห์หรือสาบานผูกมัดตัวเองด้วยคำสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งก็อย่าให้เขาเสียวาจาเขาจะต้องทำตาม คำทุกคำที่ออกจากปากเขานี่ผู้ชายนะฮะแล้วก็คนที่บอกเรื่องนี้โมเสสนะครับคือผู้นำชนชาตินะครับผู้นำประเทศเนาะ ผู้นำชนเผ่าของพวกเขาเพราะนั้นแสดงว่าเรื่องนี้สำคัญนะที่คำทุกคำเนี่ยเราจะต้องรักษาสัญญาเช่นเดียวกันนะครับในข้อ สามก็ยังบอกอีกว่าหรือเมื่อหญิงคนไหนบนไว้กับพระยาเวห์และผูกมัดตัวเองไว้ด้วยคำสัญญาอย่างใดอย่างหนึ่งในขณะที่เธอยังสาวและอยู่ในบ้านของบิดานะครับก็ แปลความรวมนะครับว่าคำพูดของผู้หญิงก็มีความหมายเช่นเดียวกันนะครับไม่แตกต่างจากผู้ชายเลยเพียงแต่ว่าในกฎเกณฑ์สมัยนั้นนะครับผู้หญิงก็ยังอยู่ในภายใต้การปกครองของบิดาเนาะก็จะมีข้อยกเว้นบางประการนะครับแต่คำพูดของเราทุกคำครับมีความหมายมากๆพี่น้องพูดอะไรกับพระเจ้าบ้างครับ เราพูดกับพระเจ้าหลายอย่างนะในการนมัสการนะครับบางทีเราก็อ่านหลักข้อเชื่อใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอัตโนปากหรือเปล่านะบางทีเราก็เออข้าพเจ้าเชื่อวางใจนึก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 นะครับแล้วก็เราก็พูดได้หรือคำอธิษฐานของพระเยซูข้าพระองค์อะไรเงี้ยนะครับเราก็อธิษฐานแบบที่เหมือนท่องจำมาแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าการที่เราพูดกับพระเจ้าเนี่ยมันเป็นช่วงวาระเวลาแห่งความสำคัญนะคำมั่นสัญญานะครับ เพราะพระเจ้าไม่เคยบิดพลิ้วเลยครับพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ และพระเจ้าก็มีความคาดหวังนะครับที่พวกเราเองทั้งหลายที่เป็นลูกของพระองค์เราจะจริงใจและจริงจังในทุกคำพูดที่เราพูดกับพระองค์เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องเวลาที่อธิษฐานเราก็จะบอกว่าอาเมนใช่ไหมครับคือให้มันเป็นไปตามอย่างนั้นเพราะว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ที่ประกันนะครับว่าคำพูดเหล่านั้นที่เราได้ทูลกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงรับรองพระคริสต์ทรงรับรองนะครับและคำร้องทูลวิงวอนทุกอย่างพระองค์จะทรงโปรดรับฟัง วันนี้พวกเราทั้งหลายเนี่ยนอกจากอ่านหลักข้อเชื่อต้องจากปฏิญาณแล้วเรายังทำอย่างหนึ่งด้วยคือเราร้องเพลงใช่ไหมครับเรานมัสการพระเจ้า หลายครั้งเราก็ร้องเพลงหมดทั้งชีวิตหมดที่ข้ามีข้าขอวางลงจำเพาะพระพักพระองค์ ก็ต้องยอมรับตรงๆว่าหลายครั้งเสียงร้องของเราอะครับ มันเป็นเสียงร้องที่มาตามสมองการจดจำของเราแต่เราไม่ได้ใคร่ครวญว่าไอ้สิ่งที่เราพูดและความหมายที่บทเพลงเหล่านั้นเนี่ยกำลังสื่อสารออกไปมันหมายถึงอะไร สิ่งที่เราไม่ควรลืมประการสำคัญเลยก็คือว่าการนมัสการที่เราทั้งพูดและร้องนั้นเรากำลังกระทำต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และทรงมหิทธิฤทธิ์ ดังนั้น สิ่งที่เราพูดจึงผูกพันกับพระองค์ด้วยนะครับพี่น้องที่รักครับ ถ้าเราจะให้ชีวิตกับพระเจ้าตามความหมายในบทเพลงนั้นนั่นหมายความว่าทั้งหมดที่เรามีเนี่ยเป็นของพระองค์และเราไม่สงวนสิ่งดีใดๆเลยที่เราจะมีไว้เพื่อตัวเราเองนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับพระเจ้ารักเราและพระเจ้าอยากให้เรามีชีวิตที่ดีด้วยนะครับดังนั้นผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่รักทุกๆคนว่า อย่าให้เพียงเราเนี่ยแค่ร้องเพลงนะครับแล้วก็รู้สึกแค่ว่ามันเป็นเพลงที่เราชอบหรือไม่ชอบ แต่มันมีความหมายในทุกๆถ้อยคำที่เรากำลังสรรเสริญพระเจ้าและกำลังสื่อสารกับพระองค์อยู่ คำสรรเสริญที่เรามีกับพระเจ้าถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั่นก็เป็นเรื่องที่ดี แต่การที่เราสื่อสารว่าเราจะตอบสนองกับพระเจ้าอย่างไรนั่นเป็นเรื่องสำคัญมันคือเป้าหมายและวิธีการที่เราจะใช้ชีวิตเพื่อเราจะเข้าใกล้และเข้าไปสู่ความไพบูลย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วย พี่น้องที่รักครับทุกถ้อยคำมีความหมายและผมอยากจะบอกพี่น้องว่าพี่น้องต้องจริงจังและจริงใจกับถ้อยคำที่เรามีให้กับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเพื่อสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้การนมัสการของพระเจ้าที่เรามีกับพระองค์ในคริสตจักรและส่วนตัวของเรามันมีความหมายยิ่งขึ้นนะครับไม่เป็นเพียงแค่กิจกรรมบางอย่างที่เราเหมือนกับรู้สึกว่ามันเป็นเพียงบทสวดหรือเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราจะใช้เพื่อให้เรารู้สึกว่าอ่ะเราได้เฝ้าเดี่ยวแล้วนะหรือเราได้นมัสการพระเจ้าแล้ว วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ วันนี้พี่น้องฟังพระวจนะของพระเจ้าและพี่น้องรู้สึกอย่างไรและพระเจ้าพระเจ้าอยากให้พี่น้องตอบสนองอะไรกับพระองค์บ้างวันนี้พี่น้องคงมีถ้อยคำที่อยากจะพูดกับพระองค์ใช่ไหมครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเมื่อเราอธิษฐานและพระเจ้าทรงให้ภาระใจบางอย่างและพระเจ้าพูดกับพี่น้อง พี่น้องจะมีถ้อยคำ ที่เป็นคำสัญญาที่มาจากหัวใจของพี่น้องกับพระองค์เช่นเดียวกัน ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับความสัตย์ซื่อของพระองค์ที่ทรงมีต่อเราทั้งหลาย ไม่ว่าเราทั้งหลายนั้นจะสัตย์ซื่อกับพระองค์หรือไม่แต่พระองค์ขอทรงสอนเราด้วยเถิดที่เราเองจะเป็นคนที่จริงใจและจริงจังในทุกถ้อยคำพูดของเราที่มีต่อพระองค์ไม่ว่าจะผ่านทางการพูดหรือการร้องสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่พระวจนะพระคำของพระเจ้า จะช่วยเราให้เราได้มีบางสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารกับพระเจ้าและขอให้คำพูดที่หลายๆคนวันนี้ได้พูดกับพระองค์เป็นสิ่งที่ตราตรึงอยู่ในพระทัยของพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาให้ความตั้งใจดีอันนี้และสิ่งที่เราพูดออกไปนั้นสามารถสำเร็จเป็นจริงตามความตั้งใจของเราได้ขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิด ขอให้คำพูดของเราทุกๆถ้อยคำเป็นคำพูดที่มีความหมายและออกมาจากหัวใจของเราเราอธิษฐานทูลขอพระเมตตาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องที่รักครับผมมีคำถามที่อยากจะฝากไว้กับพี่น้องให้ใคร่ครวญด้วยกันว่าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าทำให้พี่น้องมีคำพูดหรือถ้อยคำบางอย่างที่พี่น้องอยากจะสื่อสารอะไรกับพระเจ้าบ้างหรือไม่ขอให้พี่น้องพิมพ์คอมเมนต์ที่พี่น้องมีนะครับอยู่ใต้คลิปนี้เพื่อทุกๆคอมเมนต์จะสามารถเป็นพระพรให้กับผู้คนที่มาชมคลิปนี้ได้ครับผมอยากจะชวนพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กับ CGN THAI นะครับทั้ง Facebook YouTube และทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับเพื่อพระพรของพระเจ้าจะสามารถเป็นพระพรในวงกว้างได้และผมอยากจะเชิญชวนพวกเรานะครับมีส่วนผ่านทางคำอธิษฐานและการถวายพี่น้องรู้ไหมครับว่า CGN THAI เป็นพันธกิจที่ดำเนินงานด้วยการถวาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการถวายของพี่น้องจะเป็นพระพรอย่างมากในครอบครัวของพระเจ้าเพื่อทำให้พันธกิจของพระเจ้านั้นเป็นที่รู้จักในวงกว้างครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ